สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำบุญไหว้พระที่วัดหนองพงนกหรือวัดเจริญราษฎร์บำรุงค่ะ วัดหนองพงนกหรือวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะคะ ก็เป็นวัดสวยที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเองค่ะ พอมาถึงที่วัดนะคะ ทางด้านหน้าของวัดนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ เรียงรายสวยงามมากเลยค่ะ พระพุทธรูปแต่ละองค์นะคะ ก็จะทรงเครื่องประดับแตกต่างกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาถึงนะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ พอเรามาถึงวัดนะคะ บรรยากาศก็อึมครึมนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศสวยงามของทางด้านหน้าวัดให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปข้างในวัดกันค่ะ องค์นี้ก็คือหลวงพ่อสมบูรณ์ทรัพย์นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถมากราบสักการะได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณด้านข้างของวัดนะคะ ระหว่างที่เราถ่ายบรรยากาศข้างหน้าวัดหนองพงนกไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศนะคะก็เริ่มแจ่มใสปลอดโปร่งค่ะ จากที่อึมครึมนะคะ ก็กลับมาสว่างสดใสเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้มากราบสักการะนะคะ ที่วัดหนองพงนกกันนะคะ เพราะว่าพระพุทธรูปสวยงามมากจริงๆค่ะ และยิ่งได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายในวัดนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกจิตใจสงบค่ะ แล้วก็เบาสบายมากๆเลยค่ะเราก็ถ่ายภาพบรรยากาศหน้าวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาภายในอุโบสถนะคะ เราก็จะพบกับสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถถวายปัจจัยนะคะ นำธูปเทียนนะคะ มาบูชาสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกได้เลยค่ะ ก็จะมีคาถาบูชาอยู่ที่ พานนะคะ บนพานนะคะ ก็จะมีแผ่นทองนะคะ ไว้สำหรับไปแปะทองที่พระพุทธรูปด้านในอุโบสถอีกทีนึงค่ะ พอเรากราบสักการะองค์สมเด็จปฐมปางเปิดโลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำบุญน้ำมันตะเกียงนะคะ เอ่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตเราราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ ก็ทำบุญเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเข้าไปในอุโบสถสมเด็จองค์ปฐมกันนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเข้าอุโบสถค่ะ ก็เดินเข้าไปพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาในพระอุโบสถสมเด็จองค์ปฐมนะคะ เราก็จะเจอพระพุทธรูปสามองค์นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์เงินองค์ทององค์นาคนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกราบสักการะได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะมีที่เสี่ยงเซียมซีด้วยค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมากราบสักการะนะคะ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมได้นะคะ เมื่อเดินตรงเข้าไปนะคะ ก็จะพบกับพระประธานนะคะ พระสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดินะคะ เป็นพระประธานที่วัดหนองพงนกค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้มากราบสักการะกันนะคะ บทบูชาสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดินะคะ ก็จะเป็นบทสวดชื่อว่าบทสวดมหาจักรพรรดินะคะ เพื่อนๆ ก็เราก็พยายามสวดบทมหาจักรพรรดิทุกวันนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ เราก็เชื่อว่าเรายิ่งสวดบทนี้ทำให้ชีวิตเราดียิ่งขึ้นค่ะ พอเรากราบพระสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาปิดทองกันค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปทำบุญถวายมหาสังฆทานชุดใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปิดทองประดับเพชรนะคะ หน้าตัก สามสิบ นิ้ว และเครื่องอัฐบริขารร่วมสร้างอุโบสถค่ะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมายกพระพุทธรูปนะคะ ให้เรานะคะ เราก็มาถวายกับพระสงฆ์ภายในอุโบสถนะคะ เพื่อนๆก็มาอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะสาธุค่ะ
ขยาวหัง นิพพานัง
เมื่อเราทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางวัดนะคะ ก็ให้สมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกนะคะ เป็นที่ระลึกค่ะ พอเราทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงทางออกของพระอุโบสถนะคะ เราก็จะพบกับท้าวเวสสุวรรณค่ะ เพื่อนๆก็สามารถสักการะได้นะคะ ทางด้านข้างของวัดนะคะ ก็จะมีโรงทานค่ะ เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าภาพหรือว่าจะมาทานอาหารที่โรงทานได้นะคะ วัดหนองพงนกหรือวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะคะ อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้ง จี พี เอส มาที่วัดได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย